ในอีก 10 ปีข้างหน้า โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ใครที่อยากประสบความสำเร็จ ต้องเข้าใจ 3 เทรนด์ใหญ่ที่กำลังมาแรง และจะเปลี่ยนชีวิตคนทั้งโลก เทรนด์แรก Cryptocurrency จากเดิมที่เราใช้เงินกระดาษที่พิมพ์โดยรัฐบาล แต่วันนี้โลกเริ่มไม่เชื่อมั่นในตัวกลางแล้ว สินทรัพย์ที่จะมีค่าคือสินทรัพย์ที่ไม่มีใครควบคุมได้ เช่น ทองคำและบิตคอยน์ ทองคำยังคงเป็นที่พึ่งเสมอ แต่บิตคอยน์กำลังกลายเป็นทองคำดิจิทัลที่ทันสมัยกว่า รวดเร็วกว่า และอาจกลายเป็นสินทรัพย์หลักของโลกในอนาคต เทรนด์ที่ 2 AI ปัญญาประดิษฐ์ AI จะเป็นเหมือนอินเทอร์เน็ตยุคใหม่ บริษัทหรือประเทศไหนใช้ AI ได้ดี จะก้าวกระโดดอย่างมหาศาล แต่ใครที่ไม่ปรับตัวก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง AI จะกลายเป็นเหมือนระบบปฏิบัติการของโลกที่ทุกอุตสาหกรรมต้องใช้ เทรนด์ที่ 3 Longevity ธุรกิจเพื่อผู้สูงวัย ทั่วโลกกำลังเข้าสู่สังคมสูงอายุ คนที่มีเงินใช้ส่วนใหญ่คือผู้สูงวัย สิ่งที่จะกลายเป็นความหรูหราใหม่ ไม่ใช่รถหรูหรือกระเป๋าแบรนด์เนม แต่คือสุขภาพและอายุที่ยืนยาว ธุรกิจด้านการดูแลสุขภาพ การยืดอายุ wellness และเทคโนโลยีทางการแพทย์ จะเติบโตแบบก้าวกระโดด สรุปง่ายๆครับ อนาคต ใครอยากรวยต้องไม่พลาด 3 เทรนด์นี้ Cryptocurrency เงินดิจิตอลไร้ตัวกลาง AI ระบบสมองกลที่จะเปลี่ยนทุกวงการ Longevity ธุรกิจสุขภาพและการยืดอายุ ถ้าเราอยู่ในเส้นทางเหล่านี้ให้นานพอ ลมแห่งการเปลี่ยนแปลงจะพาเราไปไกลกว่าที่คิดครับ